สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ออนไลน์กับ Kru Ging วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเขียนอัตราส่วนค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะสอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดข้อ 1.1 ป.6/2 นะคะ คือเขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณ จากข้อความหรือสถานการณ์ โดยที่ปริมาณแต่ละปริมาณเป็นจำนวนนับค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกัน เราจะมาทบทวนความรู้รอบตัวของเรากันก่อนค่ะ โดยครูจะมีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ ภาพนี้ค่ะ เป็นภาพการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลใช่ไหมคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าจากภาพนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ นักเรียนบางคนก็จะตอบครูว่า เราจะเห็นว่ามันมีจำนวนผู้แข่งขันใช่ไหมคะ ทั้งหมด 2 ทีมค่ะ คือทีมสีฟ้ากับทีมสีแดงใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีผลคะแนนใช่ไหมคะว่าแต่ละทีมได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ถ้าครูถามนักเรียนว่าเราจะสามารถอ่านผลคะแนนนี้ได้อย่างไรนะคะ เด็กๆบางคนก็จะตอบครูแล้วค่ะว่าถ้าเราเริ่มอ่านจากทีมสีฟ้าไปทีมสีแดง เราก็จะอ่านผลคะแนนได้ว่าเป็น 15-12 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มอ่านผลคะแนนจากทีมสีแดงไปทีมสีฟ้านะคะ เราก็จะอ่านผลคะแนนได้ว่าเป็น 12-15 นั่นเองค่ะ นักเรียนลองเดาสิคะว่าการอ่านผลคะแนนการแข่งขันนี้ค่ะ จะเกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยงอะไรกับเรื่องอัตราส่วนของเรา ใครเดาได้แล้วเก็บไว้ในใจก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะมาเริ่มเข้าสู่บทเรียนของเรากันค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเขียนอัตราส่วนค่ะ โดยความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณตั้งแต่ 2 ปริมาณขึ้นไปนะคะ ซึ่งอาจมีหน่วยเดียวกันหรือว่ามีหน่วยต่างกันก็ได้ เราจะเรียกว่าอัตราส่วนค่ะ และสัญลักษณ์ของอัตราส่วนนะคะ คือจุด 2 จุดที่อยู่ในแนวตั้งนะคะ เราจะอ่านสัญลักษณ์นี้ว่าต่อนั่นเองค่ะ และการเขียนอัตราส่วนแสดงความสัมพันธ์ของปริมาณ 2 ปริมาณที่มีหน่วยเดียวกันนะคะ เราจะไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ครูมีรูปภาพมาให้นักเรียนดูค่ะ เป็นรูปภาพหลอดด้ายใช่ไหมคะ มีหลอดด้ายอยู่หลายหลอดเลยนะคะ มีทั้งสีแดงแล้วก็สีม่วงนะคะ ถ้าครูอยากทราบว่าอัตราส่วนของจำนวนด้ายสีแดง ต่อจำนวนด้ายสีม่วงค่ะ คืออะไรนะคะ เด็กๆก็ต้องดูจากรูปภาพแล้วค่ะว่าด้ายมันมีแค่สีแดงใช่ไหมคะจำนวน3หลอดค่ะ แล้วก็มีด้ายสีม่วงจำนวน4หลอดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนของจำนวนด้ายสีแดงต่อจำนวนด้ายสีม่วงค่ะ เราก็สามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้คือ3ต่อ4นั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ ถ้าเราอยากเขียนอัตราส่วนแสดงความสัมพันธ์ของปริมาณ2ปริมาณที่มีหน่วยต่างกันบ้าง เราจะไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับไว้นะคะ ตัวอย่างเช่น ครูมีรูปภาพให้นักเรียนดูค่ะ เป็นรูปภาพของอาหารใช่ไหมคะ อาหารชนิดนี้ค่ะ มีชื่อว่าผัดไทยนะคะ มีผัดไทยอยู่1จานค่ะ แล้วก็มีป้ายราคาติดไว้ด้วยเป็นราคา50บาทนะคะ แปลว่าผัดไทยจานนี้ค่ะ ราคา50บาทนะคะ ถ้าครูอยากทราบว่าอัตราส่วนของจำนวนผัดไทยค่ะ ต่อราคาคืออะไรนะคะ เด็กๆก็ต้องดูแล้วค่ะว่าจำนวนผัดไทยกับราคาเนี่ยมันมีหน่วยต่างกันใช่ไหมคะ ถ้าเป็นจำนวนผัดไทย หน่วยของจำนวนผัดไทยก็มีหน่วยเป็นจานใช่ไหมคะ แต่ถ้าหน่วยของราคามันมีหน่วยเป็นบาทค่ะ ซึ่งมันมีหน่วยต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่เราเขียนอัตราส่วนค่ะ เราจะต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ด้วยนะคะ แสดงว่าอัตราส่วนของจำนวนผัดไทยต่อราคาค่ะ ก็คือ 1 จานต่อ 50 บาทนั่นเองค่ะ และจากตัวอย่างถัดมานี้นะคะ ครูก็จะมีรูปภาพให้นักเรียนดูเหมือนเดิมค่ะ เป็นรูปภาพกล่องนะคะ กล่องด้านนี้ค่ะ กล่องนี้นะคะ จะมีทั้งความกว้างและความยาวเลยค่ะ โดยเขาบอกมาว่ามีความกว้างเท่ากับ 30 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีความยาวค่ะ เท่ากับ 50 เซนติเมตรนะคะ ถ้าครูถามว่าอัตราส่วนของความยาวต่อความกว้างของกล่องนี้นะคะ จะสามารถเขียนได้อย่างไรค่ะ อันดับแรกนะคะ วิธีคิดเด็กๆก็ต้องดูหน่วยก่อนค่ะ ว่าหน่วยเหมือนกันไหมนะคะ ปรากฏว่าข้อนี้ค่ะ มีหน่วยเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ คือหน่วยเซนติเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบอัตราส่วนของข้อนี้นะคะ เราก็จะไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับไว้นะคะ เราสามารถเขียนอัตราส่วนที่มีแต่ตัวเลขได้เลยนะคะ ดังนั้นอัตราส่วนของความยาวต่อความกว้างของกล่องนี้นะคะ เราสามารถเขียนได้คือ 50 ต่อ 30 นั่นเองค่ะ และจากตัวอย่างถัดมานี้นะคะ ก็จะเป็นรูปไข่ไก่ค่ะ มีไข่ไก่อยู่หลายฟองเลยนะคะ แต่ว่าข้อมูลบอกมาว่าไข่ไก่ 12 ฟองราคา 30 บาทค่ะ ทีนี้ถ้าครูถามว่าอัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่ต่อราคาค่ะ จะเขียนได้อย่างไรนะคะ อันดับแรกเด็กๆก็ต้องดูก่อนค่ะว่าหน่วยมันเหมือนกันไหมนะคะ ปรากฏว่าข้อนี้ค่ะ หน่วยมันต่างกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียนอัตราส่วนค่ะ เราต้องบอกกำกับหน่วยไว้ด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่ต่อราคานะคะ เราสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้คือ 12 ฟองต่อ 30 บาทค่ะ และต่อมาภาพนี้นะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าภาพนี้ค่ะ เป็นภาพเดียวกับเมื่อต้นวิดีโอนี้เลยใช่ไหมคะ ที่เราเดาไว้ในใจนะคะ นักเรียนลองมาดูสิคะว่าสิ่งที่เดาไว้ในใจเนี้ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ เราก็มาดูได้จากภาพเลยค่ะ เป็นภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลใช่ไหมคะ เขาถามว่าเราจะสามารถเขียนอัตราส่วนแสดงผลการแข่งขันได้อย่างไรนะคะ เด็กๆก็จะสามารถตอบครูได้แล้วค่ะ ว่าถ้าเราตอบในกรณีของอัตราส่วนแสดงผลการแข่งขันของสีฟ้าต่อสีแดงนะคะ เราก็จะสามารถเขียนอัตราส่วนได้คือ 15 ต่อ 12 นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตอบในกรณีของอัตราส่วนแสดงผลการแข่งขันของทีมสีแดงต่อสีฟ้านะคะ เราก็จะสามารถเขียนอัตราส่วนได้คือ 12 ต่อ 15 นั่นเองค่ะ ซึ่งอัตราส่วนทั้งสองกรณีนี้นะคะ จะมีค่าไม่เท่ากันค่ะ และจากที่เราเรียนตัวอย่างไปทั้งหมดนี้นะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมกันค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมสำรวจค่ะ โดยครูจะให้นักเรียนนะคะสำรวจจำนวนนักเรียนชาย และจำนวนนักเรียนหญิงในห้องเรียนป.6 ของเราค่ะ ว่ามีอย่างละกี่คนนะคะ จากนั้นให้นักเรียนค่ะ เขียนแสดงอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชายต่อจำนวนนักเรียนหญิงค่ะ ว่าจะสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้อย่างไรนะคะ ใครทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันในกลุ่มห้องเรียนออนไลน์ของเราค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะนำความรู้ค่ะที่เราได้เรียนจากตัวอย่างเมื่อต้นวิดีโอไปนะคะ มาทำเป็นใบงานค่ะ ซึ่งใบงานนี้นะคะเป็นใบงานที่ 4.4 แล้วนะคะ แล้วครูได้แจกให้กับนักเรียนไปในใบงานชุดล่าสุดด้วยนะคะ นักเรียนลองกลับไปฝึกทำดูนะคะ แต่ว่าใบงานนี้ค่ะเป็นใบงานเรื่องอัตราส่วนนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับตัวชี้วัด ข้อ 1.1 ป.6/2 นะคะ โดยเขาให้เราเขียนอัตราส่วนแทนข้อความในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ ซึ่งใบงานนี้ค่ะ จะมีจำนวนข้อทั้งหมด 15 ข้อนะคะ แต่ว่าครูจะทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูเป็นบางส่วนนะคะ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยนักเรียนลองกลับไปฝึกทำเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยในคาบเรียนออนไลน์ของเรากันค่ะ มาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ ตัวอย่างที่1ค่ะนะคะ ข้อ1เขาบอกว่านักเรียน2คนดื่มน้ำ7ขวดนะคะ แล้วเราจะเขียนข้อจากข้อความนี้เป็นอัตราส่วนได้อย่างไรนะคะ อันดับแรกเด็กๆก็ดูหน่วยเลยค่ะว่าหน่วยเหมือนกันไหมนะคะ ถ้าหน่วยเหมือนกัน เวลาตอบค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเขียนหน่วยกำกับไว้นะคะ เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขของอัตราส่วนได้เลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หน่วยต่างกัน เด็กๆจะต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ในอัตราส่วนของเราด้วยนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ค่ะ ปรากฏว่าหน่วยมันต่างกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ค่ะ เราจะต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ด้วยนะคะ ดังนั้นนักเรียน2คนดื่มน้ำ7ขวดค่ะ เราก็จะสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้คือ 2 คนต่อ7ขวดนั่นเองค่ะ และลองมาดูข้อต่อมาบ้างนะคะ ข้อ2นี้ค่ะ เขาถามว่าพวงกุญแจ 3 อัน ราคา 100 บาทค่ะ เราจะสามารถเขียนข้อความนี้ไปเป็นเศษส่วนของเราได้อย่างไรนะคะ เด็กๆก็ต้องดูเลยค่ะ อันดับแรกว่าดูหน่วยซิว่าหน่วยมันเหมือนกันไหมนะคะ ปรากฏว่าข้อนี้ค่ะ หน่วยมันแตกต่างกันใช่ไหมคะ อีกอันนึงเป็นหน่วยเป็นอัน ส่วนอีกข้อความนึงเป็นหน่วยเป็นบาทนะคะ แสดงว่าหน่วยต่างกันนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ค่ะ เราก็จะตอบว่า 3 อันต่อ 100 บาทนั่นเองค่ะ และเราลองมาดูข้อ 3 บ้างสิคะว่าจะตอบอย่างไรนะคะ ข้อ 3 ค่ะ โจทย์บอกว่ากินขนม 5 ชิ้นใช้เวลา 9 นาทีค่ะ เราจะมีวิธีการเขียนจากข้อความนี้ไปสู่อัตราส่วนของเราได้อย่างไรนะคะ เด็กๆก็มาดูเลยค่ะว่าหน่วยเหมือนกันไหมนะคะ ปรากฏว่าหน่วยมันแตกต่างกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ค่ะ เราก็จะตอบว่า 5 ชิ้นต่อ 9 นาทีนั่นเองค่ะ และลองมาดูข้อสุดท้ายนี้สิคะเป็นข้อ 4 ค่ะ เขาถามว่าจำนวนต้นลำไย 8 ต้น ต่อจำนวนต้นลิ้นจี่ 5 ต้นนะคะ จะสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้อย่างไรนะคะ เด็กๆก็จะมาสังเกตเลยค่ะว่าข้อนี้นะคะ หน่วยเหมือนกันไหมนะคะ ปรากฏว่าข้อนี้ค่ะ หน่วยมันเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เป็นต้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ค่ะ เด็กๆสามารถเขียนตัวเลขแสดงอัตราส่วนได้เลยนะคะ โดยจะตอบว่า 8 ต่อ 5 นั่นเองค่ะ ครูทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ ทั้งหมด 4 ข้อ เหลืออีก 11 ข้อ เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันในคาบเรียนออนไลน์ของเราค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะมาสรุปเป็นความรู้ของเราในวันนี้ได้ว่า การเขียนอัตราส่วนแสดงความสัมพันธ์ของปริมาณ 2 ปริมาณ ที่มีหน่วยเดียวกันค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเขียนหน่วยกำกับไว้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเขียนอัตราส่วนแสดงความสัมพันธ์ของปริมาณ 2 ปริมาณ ที่มีหน่วยต่างกันค่ะ เราจะต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ทุกครั้งนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆสามารถทบทวนความรู้เพิ่มเติมได้จากการทำใบงาน การทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ